ข่าวดีสำหรับแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอล ในที่สุดเราก็ได้แชมป์สนามแรกมาครองสำหรับผลการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง SEA V.League สองพันยี่สิบห้า นัดสุดท้าย เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติเวียดนามไปอย่างดุเดือด สาม ต่อ สอง เซต ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ต่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์สนามแรกไปครองได้สำเร็จ ก่อนหน้านี้ทั้งสองทีมต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะทีมชาติไทยที่คว้าชัยมาได้ในสองนัดแรกแบบไร้พ่าย ส่วนเวียดนามก็ทำผลงานได้ดีไม่แพ้กัน ทำให้เกมนัดนี้เป็นเหมือนศึกชิงแชมป์ประจำสัปดาห์ไปโดยปริยาย นักวิเคราะห์ต่างลงความเห็นว่าเกมนี้เป็นเกมที่สำคัญมาก เพราะเป็นการวัดศักยภาพของทั้งสองทีมก่อนจะถึงเอเชียนเกมส์ ทั้งไทยและเวียดนามต่างก็มีจุดแข็งที่น่าสนใจ โดยทีมไทยนั้นมีความหลากหลายในการบุกและบอลเร็วที่น่ากลัว ขณะที่เวียดนามก็มีผู้เล่นอย่าง ตรังถิ ทันทุย ที่เป็นตัวหลักและทำคะแนนได้อย่างสม่ำเสมอ เริ่มเกมมาในเซตแรกเป็นทางฝั่งเวียดนามที่อาศัยเกมรับที่เหนียวแน่น และลูกตบที่หนักหน่วงทำให้คว้าเซตแรกไปได้อย่างเฉียดฉิว ยี่สิบสาม ต่อ ยี่สิบสาม แต่ในเซตที่ สอง สาวไทยก็กลับมาทวงคืนได้รันทันที โดยการใช้เกมบุกที่หลากหลายทำให้เอาชนะไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเก้า เสมอกัน สอง เซต ในเซตที่ สาม ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสูสี เป็นทางฝั่งเวียดนามที่ทำได้ดีกว่าในช่วงท้าย และคว้าเซตที่ สาม ไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ขึ้นนำ สอง ต่อ หนึ่ง เซต อย่างไรก็ตาม ในเซตที่ สี่ สาวไทยก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นที่ไม่ยอมแพ้ โดยอาศัยจังหวะการทำคะแนนจากบอลเร็ว และการบล็อกที่ยอดเยี่ยม จนเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้า ต่อ สิบเจ็ด เสมอกัน สอง ต่อ สอง เซต และในเซตตัดสิน เซตที่ ห้า สาวไทยเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ต้นเซตจนจบ จบเกมในเซตสุดท้ายไปได้ด้วยสกอร์ สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด ทำให้จบเกมด้วยชัยชนะ สาม ต่อ สอง เซต คว้าแชมป์สนามแรกมาครองได้สำเร็จ ต้องขอชื่นชมนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวไทยทุกคนที่สู้กันอย่างเต็มที่ จนสามารถคว้าชัยชนะ และแชมป์มาฝากคนไทยได้สำเร็จ นับเป็นอีกหนึ่งวันแห่งความภูมิใจของวงการกีฬาวอลเลย์บอลไทย แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไป บ๊ายบายค่ะ